ให้พ่อเอาข่ามาปลูกนะคะ ว่าจะขยายพันธุ์ <laughs> จะปลูกแนวแนวบ่อเลยใช่ไหม ขอบบ่อไปเลยตรงนั้นนะคะ พ่อเตรียม
พ่อไปเตรียมพันธุ์มานะคะ ไปขุดล้อมมาเนี่ยค่ะ เพราะว่าต้นข่าเนี่ยพ่อบอกว่าพ่อปลูกเอาไว้ตั้งแต่นานและตั้งแต่สมัยรักจังยังเด็กๆนะคะ ตั้งแต่สมัยแม่ยังมีชีวิตอยู่เนาะ ปลูกไว้ในเป็นที่เดิมอ่ะ เป็นที่บ้านเก่าอะค่ะ บ้านเก่าตั้งแต่พ่อปลูกใหม่ๆเลย เรียกว่าเป็น เป็นบ้านที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ลูกๆยังไม่เกิดกันเลยนะคะ ตรง ตรงนั้นนะคะ เป็นที่ของบรรพบุรุษก็หมายถึงว่าเป็นที่ของยายทวดนะคะ พ่อปลูกไว้ตรงนั้น ทีนี้หลังจากนั้นมานะคะ ก็ขยับขยายมาสร้างบ้านปลูกบ้านในหมู่บ้านนะคะ ในจุดนั้นที่ตรงนั้นก็เลยกลายเป็นที่เปล่านะคะ ก็ตอนนี้ก็มีต้นไม้ขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ มีทั้งต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้เล็กนะคะ แล้วก็นานๆพ่อก็จะไปดูแลทีนะคะ เพราะว่าจะเป็นยากจะขึ้นรกอะค่ะ แล้วพอดีวันนี้นะคะ พ่อไปถากถางหญ้า <laughs> ถากถางหญ้าแล้วก็เห็นว่ามีข่าอยู่ จริงๆพ่อก็เอา พ่อบอกว่าเมื่อปีที่แล้ว พ่อก็เอามาปลูกริมบ่อตรงนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าน้องไม่รอด <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าดินตรงนี้ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นดินที่ถมจากบ่อปลานั่นแหละค่ะ ขุด ขุดจากบ่อขึ้นมานะคะ แล้วก็เอามาถมไว้เป็นขอบบ่อนะคะ ดินก็เลยเป็นเหมือนดินเหนียวประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ มันก็เลยไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์ แล้วเขา แล้วพ่อเขาปลูกแบบเนี้ย ปลูกแบบธรรมชาติ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้เอาดินดีมาเพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะ พ่อก็ขุดดินอยู่ตรงเนี้ยแหละค่ะ แล้วก็ปลูกลงไปเนี่ยค่ะ ปลูกริมบ่อข้างบ่อปลานะคะ จุดนี้จะเป็นบ่อปลา และตรงนู้นก็จะเป็นบ้านกลางน้ำนะคะ ที่มองเห็นไกลๆนะคะ โอ้มองมานะคะ เห็นสายบัวกำลัง <laughs> เห็นดอกบัว เพื่อนๆเห็นดอกบัวกำลังออกดอกเต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มีสองกอสามกอกำลังเริ่มทยอยออกดอก พ่อบอกว่ามันไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์ คือสายบัวมันจะไม่ค่อยอวบไม่งามนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยค่ะลึกมาก พ่อบอกว่า <laughs> น้ำลึกเกินไปนะคะ แต่ก็อยากจะปลูกบัวนะคะ ปลูกแล้วก็ลองดึงไป วันนั้นพ่อดึงสายบัวไปกิน ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์ พ่อบ่น พ่อบ่นว่ามันไม่ค่อยอวบ อ่า มันไม่ค่อยอวบ ไม่ค่อยงามเนี่ยค่ะ พ่อก็เลยเอา เรียกว่าอยากจะให้ จะเอาพันธุ์บัวหลายๆพันธุ์มาปลูกเหมือนกันนะคะ ดูซิว่าพันธุ์ไหนมันจะ รักจังเองก็อยากจะได้เป็น เขาเรียกว่าบัวที่เป็น เป็นใบใหญ่ๆนะคะ เพื่อนๆ อยากจะเอามาปลูกเหมือนกันนะคะ <laughs> ดูซิว่า คืออยากจะให้มัน คืออยู่ในบ่อจะได้มีสีสันเนาะ มีบัว มีบัว มีเอาหลาก หลากหลายชนิดมาปลูกกันแล้วกันนะคะ เพราะว่าบ่อปลามันกว้างมากเนี่ยค่ะ พ่อเอาพันธุ์ข่ามาเต็มเลยนะคะเนี่ยค่ะ เยอะเลยนะคะ พ่อหิ้วมาสองถุงด้วยเพื่อนๆ อันนี้ถุงหนึ่งนะคะ แล้วนี่ตรงนี้มีอีกถุงนึงค่ะ สีเขียวเนี่ยค่ะ เอามาเยอะเลย ก็จะทยอยปลูกรอบบ่อเลยพ่อบอก <laughs> ดูซิว่าแล้วมันจะเรียกว่าอยู่รอดอีกไหมรอบนี้นะคะ ติดตามกันนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ